ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้าหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะ วันนี้จะมาทำเป็นไก่นะไก่กระทงจ้าเป็นอาหารของ แบบนี้จ้าเพื่อนๆเราจะมาทำพ่อใหญ่ทำให้ทานจ้าแบบนี้เลยค่ะเป็นกระทงค่ะ เราก็จะต้มไก่ก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงจ้า เราจะต้มไก่ก่อนนะคะตอนนี้ก็ใส่ ต้นเติ้งช่ายพริกไทย แครอท หอม หัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยจ้าจากนั้นเราจะต้มให้ไก่เปื่อยนะคะ เราค่อยนำมาแกะ หั่นเป็นชิ้นจ้า จากนั้นเราก็จะใส่ซุปไก่ก้อนคนอ ซุปไก่ก้อนคนอค่ะ เสร็จแล้วต้มไฟอ่อนๆเคี่ยวไปให้ไก่เปื่อยค่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าว่าเป็นยังไง ใส่กระเทียม2 กลีบนะคะ จากนั้นเรานำไก่มาฉีกนะคะเป็นเส้นๆจ้า เสร็จแล้วเราก็มาผัดน้ำซอสเลยจ้า เติมน้ำสต๊อกไก่นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปจากนั้นเราก็ ใส่ หน่อไม้ฝรั่งลงไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทานได้เลยจ้ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงจ้า จากนั้นใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เป็นไงบ้างคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าโอกาสหน้าเจอใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ